สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ ปุ๋ยหมัก จากเศษใบไม้เอาไว้ใช้นะครับ นี่อยู่บ้านเลี้ยงไก่ก็จะมีเศษพวก มูลไก่นะครับเพื่อผมก็กวาดมากองกองกันได้อยู่กองหนึ่งนะครับ แล้วก็เศษใบไม้ เศษนี้เป็นเศษใบขนุนนะครับ ที่ร่วง ลงมานะครับ มีเศษใบขนุน เศษใบ น้อยหน่านะครับ ก็มากองได้ นะครับ วันนี้กวาดได้สองเข่งครับ แล้วก็มีใบสำสา หน้าบ้านที่มันร่วงนะครับ ก็กวาด เอามาใส่ถังได้ก็ประมาณสองเข่งเหมือนกันนะครับนี่ทำก็ จะเอาพวกนี้นะครับ เอามากองกองไว้นะครับ นี่ที่ผมกองไว้นะครับ แต่ละวันก็ มีเศษใบไม้แล้วก็เศษขี้ไก่กองไว้นะครับ แล้วก็เอาน้ำราดนะครับ น้ำผมก็เอาจาก ที่เหลือใช้จากล้างจานนะครับ ที่เหลือใช้จากล้างจานน้ำสุดท้ายนะครับ เอาไปราดแล้วก็ น้ำที่จาก ล้างกรงไก่นะครับก็เอาน้ำพวกนี้ไป ราดรถนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์มันทำงานเพื่อการย่อยสลาย ของเศษใบไม้นะครับ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็จะลด จุลินทรีย์หนึ่งบัวนะครับ จุลินทรีย์อาจจะเป็นสังเคราะห์แสงหรือ อี เอ็ม นะครับ หลังจากผ่านไปหกสิบวันแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ กลายเป็นดินเลยนี่เศษ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จากเศษใบไม้นะครับ แต่ว่าก็มีไก่นะครับ มาช่วยคุยเขี่ยมันเลยย่อยง่ายแบบนี้ครับสองเดือนใช้ได้ครับผมสูตรนี้ครับผม สวัสดีครับ